ฉันคือผีน่ารัก ฉันคือผีน่ารัก <laughs> เอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันนะครับ ห่างหายกันไปนานนานเลยนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้อง Ghost Pepper นะครับผม น้องตัวนี้ก็เป็นน้องผีน้อยน่ารักนะครับ มันจะใช้ sun อยู่ที่ 75 นะครับ recharge อยู่ที่ 15 ป้องกัน 300 นะครับผม แล้วก็ damage อีก 30 นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันซอมบี้แดกได้ไหมวะ แดกได้แหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็ลองไปใช้ดูก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะผม โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ let's go มาแล้วครับเราก็มากันในด่านอียิปต์อีเปิบก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นขอเตรียมการกันก่อนนะครับ เอาน้องเห็ดหูหนีไปนะครับผมโอเค แล้วก็น้องผีอยู่ไหนวะเนี่ย น้องผีอยู่ไหนแล้วน้องผีอยู่นี่นะครับ โอเค เอาก๊อปปี้ไปด้วยสักหนึ่งนะครับ recharge อยู่ที่ 15 วินะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับนะ อะไรไปอีกดีวะเนี่ย เอาตัวนี้ไปสักตัวก็แล้วกันนะผม เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะครับโอเคครับ เอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้มันเป็นอีเวนต์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย ต้องดูก่อนนะครับ ถึงจะได้ตัวเจ๋งๆมานะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาประมาณนี้ไปก่อน ลุยกันเลยดีกว่า ทีมงานสร้างพระอาทิตย์นะครับ จัดไปก่อนเลย ปุ๊บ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 เก็บเก็บเก็บโอเค ผีกำลังจะมาแล้วนะครับ ผีกำลังมาวางผีไว้ก่อน อ๋อ มาถึงมันก็ใช้ได้เลยเหรอครับเนี่ย โอเค ตรงนี้ไปครับ โอ้เนี่ยมันได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ประมาณ 2-3 ช่องครับผม อุ้ยเจ๋งว่า แล้วก็มันก็จะหายไปเลย แถมระเบิดด้วยนะครับ โอเค ประมาณนั้น รู้วิธีใช้แล้ว วางไว้เลยครับ นี่ <laughs> ผีน้อยตะเลิกบรรลุธรรมก็วางไว้ด้านหน้าเลยนะครับ โอเค ผีมาตรงนี้ก่อน จัดไป นั่นไงครับ ช่อง 2 ช่อง 3 มันไปได้หมดเลยนะครับ ด้านหน้ารู้สึกว่าได้ 2 นะครับ ด้านหลังนี้ได้แค่ 1 ใช่ปะ ผีมาครับ ตรงนี้จัดไป very good very good อันนี้วางไว้ด้านหลังสักชุดก็แล้วกันเนาะ วางไว้ก่อนเลยอันนี้มาจัดไป เป็นไงไตหวงไตฮาดูซิว่าผีมันจะเอาชนะไฟได้หรือเปล่านะครับ ไป ไฟตายหาไหมโอเคครับตายหาไปแล้ว เฮ้ยเจ๋งอยู่นะครับเนี่ย ไม่แย่ไม่แย่ วันก่อนนะครับมันเปิดให้ซื้อด้วยเพชรนะครับผมก็เลยรีบซื้อมาเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนกับเกมมันมีบั๊กมีปัญหาอยู่นะครับผมไม่ใช่เป็นแค่ผมคนเดียวนะครับเป็นหลายคนเลยนะครับผมอันนี้ไปอีกหนึ่งครับ จัดไป มันโจมตีแค่30เองใช่ไหมครับ แต่โจมตีเร็วนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่บรรลุธรรมไปเลย ผีมาด้านไหนด้านบนจัดไปก่อนอันนี้มาอีกหนึ่งครับ ไปเลยครับผี น้องผีน้อยตะเลิก โหรัวมากครับผีนี่ น้องผีนี่เป็นอะไรที่รัวมาก มิ้นมาเลย ปึ๊บไปโอเคอันนี้ครบแล้ว ที่เหลือก็วางผีไว้อย่างเดียวครับ ไป ด้านบนด้วย Wave เท่าไหร่มาเลยเนี่ย wave 2นะครับ wave 2มาแล้วเหรอเร็วมาก ไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบรรลุธรรม บรรลุธรรมวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้ก่อน ปึ๊บนี่แน่ได้ ulti มาด้วยนะครับ2ตัวรวด ด้านบนไปก่อน ตรงนี้ไปอีกหนึ่งนะครับ โอเคมิ้นมาอีกที จัดไปเลย โอ้ยผีดูสิสุดยอดมาก พลังแห่งผี <laughs> พลังแห่งผีก็มี แดกไปให้หมดครับน้องผี อันนี้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ซอมบี้มันกินไม่ได้เหรอครับเนี่ย ใช่ไหมซอมบี้กินไม่โดนนะครับ ถ้าใช้กับตัวใหญ่มันจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย มาแล้วครับไอพายุทอร์นาโดนะครับผม Sandstorm นะครับ พายุทราย ไว้อีกหนึ่งตรงนี้เลยจัดไป เฮ้ยถือว่าดีอยู่นะน้องผีเนี่ย ไปครับไอหัวเหล็กมาอีกหนึ่ง จัดไปเลย น้องผีมาโอ้ยยักษ์ก็มาว่า ไอยักษ์นี่จะไหวหรือเปล่านะครับ ไปอีกที ผีตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ผีไม่มา ไม่ได้แล้วตรงนั้น มาอีกครับโอเคจัดไป ผีใส่ยักษ์ไป ได้อีกไหมด้านบนไปก่อนปึ๊บบรรลุธรรมไปแล้ว ผีมา เรียบร้อยครับ สุดยอด ไอ้ยักษ์ก็เอาชนะมาได้คิดดู เจ๋งมากครับผม ด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปเลยครับก็มาในด่าน Rose City กันดูบ้างนะครับผมในด่านนี้เนี่ยนะครับ มันมีตัวขุดอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันสามารถเอาชนะตัวขุดได้หรือเปล่านะครับเราก็ไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมเอาไป อันนี้2ตัวนี้ห้ามขาดครับ ห้ามขาดเลย แล้วก็ตัวไพมอลไปสักหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ที่เหลือเอาเป็นพวกสร้างพระอาทิตย์ไปเลยนะครับนี่ แล้วก็มีตัวนี้ไปอีกหนึ่งนะครับสร้างแต่พระอาทิตย์อย่างเดียวเลยนี้เดี๋ยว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 ลืมผีได้ไงเนี่ย ผีอยู่ไหนผีอยู่นี่นะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับผม อ่ะไอ้นี้ไม่ต้องนะครับ เอาเป็นตัวสร้างพระอาทิตย์ไปดีกว่านะครับนะไปครับ let's go มาดูกันเลยครับว่าเราจะสามารถเอาชนะพวกมันได้หรือเปล่านะครับ โอเคผีวางไว้ด้านล่างก่อนนะครับ ไป วางไว้เลยได้ไหมครับเนี่ย ปึ๊บอ๋อวางไว้ได้นะครับนึกว่าวางไม่ได้ บรรลุธรรมไปอีก อันนี้ก็ไพเมาวางดักไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว น้องผีก็ อ๋อน้องผีมันจะระเบิดไปเองด้วยนะครับ ถ้าโจมตีคู่ต่อสู้แล้วใช่ปะ มาครับมันมากันแล้วนะครับตอนนี้มันมากันแล้วน้องผีจัดการตัวนี้ไปก่อน ย้ายมันผ่านไปได้ปึ๊บไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะผ่านแล้วเว้ยโอเคครับตายหาไปแล้วเกือบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นมาว่ะไอตัวนี้มาโดนไหมมันขุดออกไหมครับเนี่ย เฮ้ยมันไม่ขุดครับ ดีดี มันไม่ขุดว่ะ โอ้มาจากฟากฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ตังนี่เหลือเฟือ <laughs> จัดไปด้านหน้าก่อน ผีมาครับตรงนี้ มันโหลดช้าไปนิดนึงนะครับเป็นน้องผีเนี่ย ไปอีกครับ เฮ้ยไผ่เมาผ่าน <laughs> หลุดไปได้ไงวะตรงนั้นไผ่เมา ด้านบนเอาชิบหายแล้วนะครับจัดไปก่อนปุ๊บ ผลักออกไปก่อนนะครับดีมากให้น้องผีมาก่อนครับน้องผีจัดไปด้านบนครับ ด้านล่างด้วยนะครับนี่ ไผ่เมาวางไว้สักสองแถวก็แล้วกันนะครับนะ สองแถวโพทองนี่ปุ๊บมาอันตีก็มาอีกแล้วนะครับ โอเคผลักออกไปก่อน โอ้เดี๋ยวผีมาปากินมดตรงนี้ก่อน เอาให้หลายๆตัวไปก่อนนะครับ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมันโจมตีได้หลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องผีนะ เฮ้ยด้านบนจะผ่านไปแล้วเดี๋ยวต้องใจเย็นกว่านี้ผีมาตรงนี้เลยปึ๊บไป นี่เน่ เว็บสุดท้ายแล้วเหรอครับเนี่ย เร็วมาก ผีมาช่วยหน่อยไป เรียบร้อยครับ น้องผีจัดการสิ้น โอ้ตังนู้ <laughs> ได้ตั้ง 6,000 พาพระอาทิตย์มาเยอะเกินนะครับ แล้วเราก็เอาชนะมาได้ในด่านนี้นะครับผมไปด่านต่อไปกันเลย มาในด่าน Far Future กันบ้างนะครับผมว่าไปนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใช้ ulti ให้กับผีเลยนะครับลืมไป ลืมได้ไงครับเนี่ย เราต้องใช้ ulti กับผีบ้างนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันลุยเลยน้องผีพร้อมนะครับผีพร้อมแล้วไป มาดูซินะครับว่า ulti ผีมันจะเป็นยังไงนะครับผม ลืมไปเลยเมื่อกี้ ปกติไม่ค่อยใช้ ulti นะครับ <laughs> มีน้องมาคอมเมนต์นะครับผมว่าพี่ทำไมไม่ค่อยใช้ ulti เลยนะครับบางทีก็ลืมนะครับมาแล้วเลยอันไหนตรงนี้นะครับวางไว้ก่อนเลย รอ ulti ก่อน วางไว้อีก ไหนดูซิเป็นยังไงบรรลุธรรมไปอีกหนึ่งนะครับด้านหน้าไป นี่ครับตัวเล็กตัวธรรมดานี่โจมตีเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเอาไฟด้านบนไปก่อนนะครับผีไปด้วย รอก่อนนะครับ ulti ยังไม่พร้อมตอนนี้ บรรลุธรรมไปแล้วนะครับด้านหน้าด้านล่างก่อนน้องไฟไปนะครับ ด้านบนก็ผีตั้งไว้ก่อนเลยนี่ ไฟไปตรงกลางนะครับเจ แซ่เว็บหน้าจะไม่ได้ใช้แล้วมั้ง นี่ไปอีกหนึ่งนะครับผีก็วางตั้งเรงไว้ก่อน มาครับลองดูซิเป็นยังไงนะครับผมอันติใส่ผีไปปึ๊บโอ้โห ผีใหญ่ยักษ์ แค่นั้นเองเหรอ แค่นั้นเองเหรออ๋อมันเป็นพลังไฟใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ย ไหนขออันตีอีกครั้งสิปึ๊บไป นี่นะครับแต่ละช่องนี้โดนพลังไฟของมันไปนะครับ แต่ตัวใหญ่ไม่เป็นไรเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยตัวใหญ่ไม่เป็นไร มาครับผีต้องเจอกับไอ้ยักษ์นะครับนี่ ไปเลย ผีสองตัวแซ่แวบไปด้วยนะครับผมต้องใส่อันติไปเลยนะครับนี่ ไอ้ยักษ์เป็นไง ไอ้ยักษ์ไม่เป็นไรเลย <laughs> ไอ้ยักษ์ไม่เป็นไรเลย โอเคมาอีกครับผีไปด้านบน ด้านล่างตั้งไว้ก่อนนะครับโอเคอุ้ยยักษ์ตายห่าเลย เจอน้องผีเราเข้าไป ไอ้ยักษ์ก็ต้องตายห่าไปเลยนี่ ไอ้ยักษ์มาอีกหรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะเว็บ2น่าจะมาอีกนะครับ ไปตรงนี้ไปเลย น้องผีรัวๆไปครับนี่2ตัวไป แซ่แว็บไม่ต้องแล้วล่ะ <laughs> แซ่แว็บมาทำไมวะเนี่ย มาเพื่ออะไร บรรลุธรรมไปด้วยนะครับด้านบนนี่แน่ ไต่โอ่งไปเลย ตัวนี้มันเป็นพลังไฟเหมือนกับตัวยิงไฟนี้เลยนะครับ แสดงว่าไปเล่นในด่านน้ำแข็งนี้น่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกัน มาแล้วครับไอ้ยักษ์มา2เลย ไป ผีมาอีกไหนวะผีอยู่นี่นะครับ ไปครับ ในไปก่อน อันติใส่ไปเลยปึ๊บ โดนไหมโดนนะครับ โดน2เลย แต่พลังน้อยนิด <laughs> พลังน้อยนิดมาก แซ่แวบไป ฟาดไปก่อนแซ่แวบแซ่แวบช่วยฟาดน้องผีไปนะครับตรงนี้ เฮ้ยมันทุบไม่ได้ว่ะไอ้ยักษ์ทุบไม่ได้นะครับ แล้วเราก็เอาชนะมาได้นะผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับน้อง Ghost Pepper นะครับผมน้องผีน้อยน่ารักของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเนาะเพราะว่าซอมบี้มันแดกเราไม่ได้เลยนะครับ แถมตัวใหญ่ก็ทุบไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่ว่าโจมตีนี่น้อยไปนิดนึงนะครับถ้าเลเวลมากกว่านี้คงน่าจะเจ๋งกว่านี้เยอะเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะครับอยากให้ผมเล่นด่านไหนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะโอเคสวัสดีไปละจุ๊บๆ